สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพบเจอกันวันจันทร์นะ มีใครเคยสังเกตไหมว่าวันจันทร์เนี่ย มันอาถรรพ์นะ สำหรับคนที่ ติดตามก็น่าจะพอรู้นะครับ วันจันทร์นี่ท่านรองนะ แล้วก็ระมัดระวังตัวกันให้ดีๆ ค่ำคืนนี้ทุกคนเดี๋ยวไปติดตามดูกันที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกดีกว่านะซึ่งมันไม่มี ระยะทาง นะครับเป็นเกมคู่ระหว่างทางของโอเดนเซ่ BK กับทางของแรนเดอร์นะ ก็ทีมเจ้าถิ่นครับอย่างโอเดนเซ่ BK เองนะครับก็ต้องบอกว่าประเดิม 3 นัดนะครับมี 4 แต้ม นะครับส่วนทีมเยือนอย่างแรนเดอร์นะครับก็ประเดิม 3 นัด 7 แต้มก็ถือว่าปีนี้นะครับเริ่มต้นได้สวยนะสำหรับทีมเยือนอย่างแรนเดอร์เกมนี้ครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าไม่มีใครแบกน้ำหนักเลย โอเดนเซ่อาจจะดูดีการเล่นในบ้านนะแต่ผมบอกเลยว่าแรนเดอร์ชุดนี้ ของจริง นะบอกเลยว่าของจริง แล้วก็ฝากไว้นะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่ระมัดระวังครับวันจันทร์นี้ท่านรองนะ <laughs> อ่ะประมาณนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อได้ใน ชมรมนะครับก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ